ทุกคนเชื่อเรื่องจังหวะของชีวิตบ่จ้า เป็นหยังสาวน้อยถึงเลือกมาใช้ชีวิตอิสระแบบนี้ หลายคนก็เกิดคำถามจ้า สาวน้อยขอบอกเลยตรงๆ จ้าว่า เป็นความชอบ ความสบายใจ ความรู้สึกว่าการที่เฮามาอยู่จุดนี้เป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยจ้า บ่ต้องแข่งกับไผ บ่ต้องยุ่งเรื่องของคนอื่น ที่เว้ามาทั้งหมดนี่ สาวน้อยก็เคยผ่านงานประจำมาคือกันจ้า สาวน้อยเอามาเทียบกันระหว่างสองงาน สาวน้อยรู้สึกว่างานประจำที่สาวน้อยเฮ็ด เฮ็ดหนักแค่ใด เงินเดือนก็ได้เท่าเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่างานอิสระที่สาวน้อยเฮ็ด ยิ่งเฮ็ดหนัก ยิ่งขยันเท่าใด ยิ่งได้หลายค่ะพี่น้องคะ นี่คือความแตกต่างค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่างานประจำบ่ดีเด้พี่น้อง ผู้ใดมีแล้วให้กอดไว้ละดีที่สุดจ้าพี่น้องคะ เว้าไปหลายก็ยายห่างไปอีกแล้วเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวน้อยตื่นแต่เช้าค่ะ มานึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยจะพาทุกคนมาเฮ็ดแกงกบใส่หมากกอจ้าพี่น้องคะ หมากกอนั่นก็คือมะละกอบ้านเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า สาวน้อยสับกบไว้แล้ว กบนั่นก็เป็นกบที่แบบเฮาย่างห่ามๆ แล้วสาวน้อยก็ไปต่อยบักกอจ้าพี่น้อง บักกอที่ใส่มื้อนี้เป็นบักกอดิบจ้า แต่ว่าสิบอกว่าถ้าสิให้แซ่บกว่านี้ต้องใส่บักกอเหิมเด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าบ้านสาวน้อยมันบ่ทันได้เหิมจ้า สาวน้อยก็เลยใส่บักกอดิบแบบนี้ล่ะจ้า สิบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่เคยเฮ็ดให้ตั้งแต่เด็กน้อยจ้าพี่น้องคะ แซ่บจนเลียมือเลยล่ะจ้า เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ จ้า วัตถุดิบบ่ต้องได้ใส่อิหยังหลายพี่น้อง สาวน้อยสิพาไปเบิ่งขั้นตอนแรกเลยจ้า สาวน้อยก็เอากบที่สับไว้เรียบร้อยแล้วใส่หม้อไว้ แล้วก็เอาเครื่องแกงมาใส่จ้า เครื่องแกงก็สิมีตะไคร้ พริก ใบมะกรูด หอมแดงจ้า ค้างหม้อไว้เลยพี่น้อง แล้วสาวน้อยก็มาฝานบักกอแบบนี้เลยจ้า ฝานเหมือนเฮาสิเอาไปเฮ็ดส้มตำนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า พอหม้อเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาวน้อยก็เอาบักกอลงไปเลยจ้า เพื่อให้บักกอมันสุกแล้วก็เปื่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็เหยาะน้ำปลาร้าลงไป เหยาะเกลือ ผงชูรส แล้วก็มีมะเขือเทศก็ใส่ลงไปจ้า ตัดความคาวน้อยนึงจ้า แล้วสาวน้อยก็ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เพื่อความหอมเนาะพี่น้องจ้า คั่วไปได้สักพักหนึ่งจ้า รู้สึกว่ากลิ่นหอมออกมาเตะจมูกเลยพี่น้องจ้า อุ้ย เป็นตาแซ่บแฮงจ้า สาวน้อยสิปิดฝาไว้ก่อน เราไปหาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก่อนเด้อจ้า